สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาดี 20:30 น.พบกับรายการพาเศรษฐกิจวิกฤตประเทศ กับพี่สุนันท์ศรีจันทรา ทางสนธิญาณstory ครับ ทุกช่องทางมาติดตามข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ และ ตลาดหลักทรัพย์ สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าอยู่ภายใต้ความผันผวนมาโดยตลอดนะครับ ตลาดหุ้นของไทย นะ บางวันก็ตกดิ่ง บางวันก็พุ่งขึ้นสูง มันจะเกี่ยวพันกับการที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิ ออกมาบอกว่าเอ้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวกับความโง่ความฉลาด เดี๋ยว เราไปฟังพี่สุนันท์ขยายความให้ฟังครับว่าสถานการณ์ตลาดหุ้นเป็นอย่างไร และเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารจะ ต้องการดัน GDP ไทย ไตรมาสแรกเนี่ยนะครับให้ขึ้นไปที่ 3.2 แล้วออกมาปลอบใจประชาชนว่าอย่าท้อนะครับ ตอนนี้ก็ แนะนำท่านผู้ชมก่อน นะครับอาราบิก้าเบต้าบี ช่วยกันซื้อช่วยกันสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวครับ เอามาเพื่อทำงานทางด้านข่าวสาร ผมเนี่ยชอบเล่นกอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจ มันเป็นกีฬากลางแจ้งได้ใช้ความคิดใช้สมาธิใช้ความมุ่งมั่นใช้ความตั้งใจอุปสรรคอันหนึ่งนะครับที่กลัวมาโดยตลอด ก็คือการปวดเข่าตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องใช้เข่าจะมีอาการอยู่เรื่อยเนี่ยต้องใส่สนับเข่าเนี่ยนะป้องกันนะหลังจากได้กิน Cal-D3 Plus K2 เป็นคอลลาเจนที่ลูกสาวผมซึ่งก็ตีกอล์ฟเหมือนกันเห็นพ่อปวดเข่าก็ไปร่วมกับผู้เชี่ยวชาญคิดค้น Cal-D3 Plus K2 ออกมาหลังจากกินไป5วันนะครับอาการดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่เอามาเรียนกับแฟนๆของสถาบันทิศทางไทยแฟนๆของสนธิญาณนะครับเป็นสินค้าที่ได้ใช้จริงและได้ผลจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อจาก TL by TSUYOI 1 กล่องบรรจุ 20 แคปซูล ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่จากราคาปกติ 790 บาท จ่ายเพียง 599 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 แถม 1 จ่ายเพียง 1,190 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร 0942369493 หรือ Line @shopsi.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่สุนันท์เลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ นี่ก็เราย่างเข้ามาสู่ เดือนมีนาคมแล้วครับ เดือนสุดท้ายในไตรมาสแรก
ครับ
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไหม แต่ว่าดูทุกอย่างแย่ลงนะ สถานการณ์การเมือง ก็ย่ำแย่นะ
ครับ
แทงกันยับเลย ยังไม่มีใครไปแจ้งความนะฮะ พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ แต่เอากันตายแน่นอนครับ
<laughs> ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งครับ
ทางการเมืองเนี่ยผมเรียนพี่ได้เลยว่าเอากันตายแน่นอน อยู่ร่วมรัฐบาลกันนะครับแต่
ครับ ครับ
มันถือมีด ไว้ข้างหลังคนละด้ามพอเผลอปั๊บแทงนะไม่ใช่ไม่แทงนะตอนนี้เผลอปั๊บแทงเผลอปั๊บแทงนะ
ครับ ครับ นี่เป็นอีกปัจจัยนะครับ ที่ นำไปสู่ความไม่เชื่อมั่น ของนักลงทุน
ครับ
มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นเป็นปัจจัยลบส่วนหนึ่ง เป็นตัวแปรส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ตลาดหุ้นตกต่ำเลยนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจก็ฟุบ การเมืองก็ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่แน่ใจว่า อุ๊งอิ๊ง จะนั่งเป็นนายกได้อีกนานเท่าไหร่ จะครบวาระไหม ซึ่งตอนนี้ไม่เชื่อว่าจะครบวาระนะครับ ก็นี่แหละเสถียรภาพของรัฐบาลสั่นคลอน มาตรการในการ ปลุกความเชื่อมั่นกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ มาแล้วครับ นี่ก็ดูแปลกๆนะครับ ปกติเนี่ย คือเขาประมาณการเศรษฐกิจหรือต้องการเป้าหมายเศรษฐกิจ เขาจะทำ ตัวเลขกันล่วงหน้า แต่ว่า นายกคนนี้ Gen Y อาจจะคิดไวหน่อย แต่ทำช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าไปสั่งให้หน่วยงาน กำชับให้หน่วยงาน ทุกหน่วยงาน เร่งทำงานเร่งผลักดัน
ครับ
มาตรการ
ครับ
เพื่อกระตุ้น GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ไตรมาสแรกนะครับ ให้โต 3.2% เท่ากับไตรมาสที่ 4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งต่ำกว่าเป้ามาก แต่ว่าต้องการให้ไตรมาสแรก ปีนี้ ไปเท่ากับไตรมาส ที่ 4 ปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งโตที่สุดนะ แต่ต่ำกว่าคาดหมาย สำหรับไตรมาสที่ 4 มันทำให้ GDP ทั้งปีมันโตแค่ 2.5 พลาดเป้าไป นะ คราวนี้เนี่ย ก็ไม่เป็นไร ตั้งเป้าหมายไว้ 3.2 ได้ แต่คุณมาสั่งเนี่ย
มีโอกาสไหม
เอาต้นเดือนมีนาคมเนี่ย คุณสุริยา มันเป็นไปได้หรือครับ
ครับ
คุณจะมาสั่งอะไรเหลืออีก คุณได้จะสั่งนะว่า ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งทำงาน เอาไตรมาสแรกให้โต 3.2 แต่คุณจะไปสั่งวันที่ 1 เมษายนนะ ให้มันจบไตรมาสไปก่อน มันจะรู้เรื่องไปเลย
ครับ
คุณมาสั่งอะไรผ่านไป2 เดือนกว่านะ คุณไปคิดช้านะครับ แล้วถามว่าจะเป็นไปได้ไหม
มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ที่คุณสนธิ ยาถามผมมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ผมว่าอย่างนี้ เรื่องตลาดหุ้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา โบรกเกอร์แทบทุกสำนักหลายสำนักนะ 4 5 6 สำนักเนี่ยออกมาปรับเป้าหมายดัชนีปลายปีนี้จากเดิมนี่มองที่ 1,600 ก็มี มองที่ 1,560 ก็มี 1,530 ก็มี ส่วนใหญ่ปรับมาเหลือ 1,380 จุดครับ 1,390 จุดไม่มีใครให้เกิน 1,400 เลย
โอ้โห
หายไป200 จุดนะ
ครับ
และคิดดูนะเขาปรับประมาณการ จากโลกสวย มาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ก็มันมีถึงเรื่องนโยบายทรัมป์ใช่ไหมภาษีเดี๋ยวเอาไม่เอาชักเข้าชักออก มันปั่นป่วนนะแต่แน่นอนมันสร้างความไม่มั่นใจ ของนักลงทุนทั่วโลก นะ นี่เป้าหมายดัชนีโบรกเกอร์เขายอมรับนะมันเป็นไปไม่ได้ที่เรามองโลกสวยเดี๋ยวนี้ เรากำลังขาดแคลน หรือกำลังสูญพันธุ์คนที่มองโลกสวยนะครับ
ครับ
เพราะสุดท้ายออกมายอมรับความจริงโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ นายกอย่าง 3.2 มันจะเป็นยังไงจะเอายังไง
ผมเรียนถามหน่อยพี่อนันต์
ครับ
ว่า ตอนที่กำหนด 3.2 เนี่ยเขาได้พูดปัจจัยไหมว่าปัจจัยอะไรที่จะดีขึ้นปัจจัยอะไรที่จะดีขึ้นนี่ข้าว
ไม่ สั่งให้หน่วยงานอย่างเดียวช่วยกัน
โดยสั่งลอยๆ
หามาตรการดัน
ไม่มีรูปธรรมเลย ข้าวเปลือกตกต่ำนะ
ไม่มีว่าคุณจะทำอะไรบ้าง
ข้าวเปลือกตกต่ำรัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าเฮ้ยไปปลูกกล้วย
ครับ
เลิกปลูกข้าว นี่คือทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้นะครับพี่
<laughs> โอ้คิดได้ดีนะ คิดดีนะไปปลูกกล้วย
ไม่บอกว่าญี่ปุ่นต้องการเยอะ
เออก็ ไม่ สงสัยนั่นนะสงสัยไป ใกล้ชิดไปคุยมากไปมั้งกับรัฐมนตรีกล้วย มันก็ติดเรื่องกล้วยมาไง
ครับ
<laughs> อืม คุณจะไปส่งที่ไหน
ครับ
ถ้าปลูกกันทั้งหมดเนี่ยนะเดี๋ยวเอากล้วยไปปาหัวคุณไม่แจกแล้วล่ะกล้วย นะเอาไปปาคุณอ่ะ มันจะไปขายที่ไหนกันหมดถ้าทุกคนมาปลูกนะเลิกปลูกข้าวอ่ะ เออเอากล้วยไปในโรงพยาบาลวัดราชวิถีป้อนเด็กนะ
ครับ
เด็กหลายเดือนนะ 2-3 เดือนเนี่ยกินได้แล้วนะป้อนกล้วย
ความจริงเนี่ย ผมขออนุญาต เล่าให้พี่สุนันท์ฟัง
ครับ
พี่เคยสังเกตไหม พี่ เคยซื้อข้าวเองไหม ข้าวสารในห้างอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ซื้อภรรยาก็แม่บ้านส่วนใหญ่พวกเราพวกแม่บ้านอืม
ผมเนี่ยเดินห้างเรื่อยซื้อจับจ่ายไปตลาด ข้าวสารเนี่ยนะครับพี่ มีตั้งแต่ถุงละ200หอมมะลินะ200 250ถึง300 บาท นั่นแสดงว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับมีกิโลละ40 บาท50 บาท60 บาทข้าวขาว
หลายเกรดหลายเกรดเลยหลายเกรด
หลายเกรดข้าวขาวนะครับมี25 27 30แต่พี่
อืม
ไม่สังเกตเลยครับ ว่าเวลาข้าวเปลือกออกมาพูดกันนะ ข้าวเปลือกเจ้า ตอนนี้เหลือกิโลละ6 บาท7 บาท อ้างว่าเป็นการส่งออกนี่ไม่ที่ชาวนาประท้วงแล้วก็รัฐมนตรีพาณิชย์คุณพิชัยบอกไปปลูกกล้วยเนี่ย
อืม
ข้อมูลที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก็คือว่า ข้าวเปลือก2 กิโลเนี่ยมันเท่ากับข้าวสาร1 กิโล ดังนั้นเนี่ยนะชาวนาขายข้าวได้6
อืม
บาท5 บาทเนี่ย มันเท่ากับข้าวสารเนี่ยควรจะต้นทุน10 บาทหรือ12 บาท แต่ทำไมข้าวสารขาย25
อืม
บาท และ ที่ราคาข้าวเปลือกเหลือ5 บาท6 บาทมาจากอะไรทราบไหมฮะ เพราะ มันเอาราคาส่งออกเนี่ยมาตั้งราคา ข้าวเปลือก
อืม
แต่ไม่เอาราคาข้าวที่ขายในประเทศเนี่ยมาตั้งราคาให้กับชาวนาด้วย ข้าวที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
60-70% เนี่ยกินในประเทศนะส่งออกนิดเดียว เพราะนั้น
โอ้เอาส่วนน้อยเอาส่วนน้อยเป็นมาตรฐานเอายอดขายส่วนน้อยเป็นมาตรฐานกำหนดราคาสำหรับชาวนา
ใช่ ซึ่งเป็นส่วนน้อยราคาต่ำด้วย เพราะมันเป็นราคาส่งออกคุณควรจะเอาสองอันเนี่ยนะมาคำนวณราคา
อืมอืม อืม
ไม่ เพราะอะไรฮะเพราะทุกรัฐบาล จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับนายทุนค้าข้าวหรือไม่เงินส่วนต่างนี้นะครับพี่เป็นแสนล้านนี่ผมศึกษามา
อืม
เป็น 10-20 ปีเลยนะ ตัวเลขอยู่ในมือหมด
ครับ
พยายามเสนอมาหลายรัฐบาลว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องใช้เงินจำนำข้าวไม่ต้องใช้เงินประกันราคาข้าวเลยแค่ไปเอากำไรส่วนต่างของข้าวที่ขายในประเทศเนี่ยนะมาคำนวณให้กับชาวนาด้วยนี่พออ้าง
อืม
ราคาส่งออกได้น้อยถามว่าส่งออกได้มากแล้วราคาข้าวจะขึ้นเหรอ
ครับ
มันขึ้นไม่ได้เพราะตัวที่มาวัดไม่ได้ปริมาณมันคือราคาเฉลี่ยของราคาที่ส่งออก
อืม
เนี่ยพี่ดูสติปัญญาของรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วมันจะมา
ครับครับ
ดัน GDP ได้ไง
อืม เออนี่ถ้าอย่างนี้นะเราเป็นผู้บริโภคประชาชนนะ เราขอตั้งสหกรณ์หรืออะไรได้ไหม ข้าวที่คุณส่งออกผมรับซื้อ รับซื้อแล้วมาผลิตใส่ถุงขายของมาจิ้นตั้ง 20-30% พอ
นั่นนี่
เนี่ยแล้วชาวนาก็ได้ไงแบ่งคนละครึ่งเลยเนี่ยชาวนาก็ได้เราก็ได้นะผู้บริโภคก็ได้บริโภคถูกลงชาวนาก็ได้ราคาที่เพิ่มขึ้นเฮ้ยทำไมไม่มีคนคิดเรื่องแบบนี้
ครับ แต่ความจริงนะครับ รัฐเนี่ยนะครับใช้อำนาจของกรมการค้าภายในของกฎหมายควบคุมสินค้าเนี่ยนะ สามารถในการที่จะเอาราคา
ครับ
ข้าวสารในประเทศมาประกาศเป็นราคาข้าวได้เลยนะครับเป็นอำนาจของกระทรวงพาณิชย์ล้วนๆนะ
ครับ
ไม่ต้องทำแบบนั้นเลยขอให้รัฐมีความจริงใจกับชาวนา
อืม เออ
อ่ะ
เออเนี่ย
ไปเรื่องราคาหุ้นพูดไปก็บ่นที่ชาวนาเขาก็ประท้วงกัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่แกพูดอย่างนี้นะ คุณสนธิญาณ
ครับผม
แกพูดว่าปลูกกล้วยนะคุณสนธิญาณเนี่ยน่าจะเอากล้วยไปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สักหน่อยนะ แจกกล้วยกันหน่อยนะ อ้าวมาดูเรื่องรัฐมนตรีคนนะนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันไม่เบาปากไม่เบา
เออ อ่ะ
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล
มันด่าคนเล่นหุ้นมันโง่เอาที่
รัฐ มนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
ที่ดูแลกำกับตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ เขาก็มาพูดถึงเรื่องนักข่าวไปถามไงว่าเฮ้ยทำไมหุ้นตกมันต่ำกว่า 1,200 จุดแล้ว ก็ต่ำสุดในรอบ5 ปีตอบนักข่าวไงรู้ป่ะบอกว่าเนี่ย ถ้าคนที่ฉลาด ก็จะมองพื้นฐานทางเศรษฐกิจและจะเห็นโอกาสแต่คนที่ไม่ฉลาดจะตื่นเต้น และมองไม่เห็นโอกาส เท่านั้นหรอครับ โอ้โห ทัวร์ลงครับ จะรับไม่ไหวอ่ะวันรุ่งขึ้นต้องมาขอโทษนักลงทุน นะเพราะว่าบอกว่าที่พูดไปเนี่ยเวลามันสั้นแล้วก็ไม่ได้ตรงกับเจตนารมณ์ ที่ต้องการจะนำเสนอต้องการจะสื่อ
ครับ
คือพูดเร็วนะคราวนี้เนี่ยเวลาพูดมาทำไมกระแสโต้กลับเยอะ คิดดูนะฮะตั้งแต่ต้นปีหุ้นลงมา200จุดเท่ากับเฉลี่ยเดือนละ100จุดนะครับ จาก 1,400 จุดจุดปิดเมื่อปี 2567 และคนที่ซื้อ คนที่ฉลาดเนี่ยซื้อ ปรากฏว่านักลงทุนรายย่อยซื้อ 35,000 ล้านครับ แล้วซื้อหุ้นแล้วลงอ่ะหมายความว่าไง ก็ไปเชื่อ คุณเผ่าภูมิไงซื้อไง วิกฤตเป็นโอกาสไงซื้อซื้อซื้อเจ๊งไง ส่วนคนที่บอกว่าไม่ฉลาดก็คือนักลงทุนต่างชาติ และนักลงทุนสถาบัน ซึ่งต่างชาติขายหุ้นมาสะสมนะครับ จนถึงวันนี้ตั้งแต่ต้นปี 23,000 ล้าน แล้วก็นักลงทุนสถาบัน 5,000 กว่าล้าน นักลงทุนพอร์ตโบรกเกอร์ 5,000 กว่าล้าน 3 กลุ่มรายใหญ่นี่ขายหมดเลยนะครับ เขาโง่ใช่ไหมครับที่ขาย แล้วเขาขาดทุนน้อยลงไงเพราะขายก่อนไงขายก่อนหุ้นลง เขาโง่เหรอครับ และรายย่อยเราเนี่ย เขาเสียหายขาดทุนจากหุ้นแล้วคุณจะไปดูถูกเขาอีกซ้ำเติมเขาอีก ไม่เจ็บปวดอ่ะ นี่นะนี่เป็นสาเหตุที่ ทำให้ นายเผ่าภูมิต้อง รีบกลับตัวเรามีรัฐมนตรีแบบนี้เยอะนะครับ นี่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังก็เหมือนกันนะและ นางสาวแพทองธารชินวัตร
ครับ
จะเรียกร้องให้รัฐมนตรี ประเภทนี้ มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมันจะฟื้นเหรอครับ
ครับ คุณเผ่าภูมิเนี่ยน่าเสียดายนะพี่
นะ
ความจริงจบด็อกเตอร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์จากอิลลินอยส์นะอายุยังน้อยนะ
นะ นี่ ครับ
ก่อนหน้านี้นะก็เคยทำงานที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังมานะ
เนี่ย
ชอบการเมืองก็ไปชวนก็มาอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นรองเลขาธิการพรรคตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรค
ครับ
แต่เนี่ยครับการเมืองเนี่ยนะ
ครับ
เวลามัน
อืม
ได้ตำแหน่งแห่งหนเข้าไปได้รับใช้นายผู้มีอำนาจเนี่ยนะ มันทำลายสติปัญญาที่มีหมด
ใช่ใช่ใช่ก็ผมดูนะแกเป็นคนที่บุคลิกดีการศึกษาดีนะบุคลิกดีนะ
ครับ
เรียกว่าในครม.ชุดนี้เนี่ยนะบุคลิกเขาดีนะหน้าตาดี นะ การศึกษาดีแล้วผมว่าฐานะดีนะผมเลยบอกว่าอย่างนี้เอาละคุณว่าคนอื่นเขาไม่ฉลาดใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหมงั้นคุณเลยคุณเผ่าภูมิคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณฟักเงินคุณออกมาเลยคุณคนฉลาดรัฐมนตรีเพราะคนฉลาดเพราะเจ้าประคุณใส่เงินไปที่ตลาดหุ้นเลยซื้อหุ้นได้หมดเลยครับ เท่านั้นไม่พอนะการประชุมครม.วันอังคารนี้นะครับ คุณขอนำเสนอก่อนเลย บอกรัฐมนตรีผู้ชาญฉลาดทั้งหลายตอนนี้หุ้นมันเป็นโอกาสนะพื้นฐานประเทศเราดี
เออ
เราเรียกเลยลงขันคนละ10 ล้าน100 ล้านมาเลย เราจะมีกองทุนหุ้นคนฉลาด อาจจะมีเป็นพันล้านนะครับนี่ตลาดกำลังขาดกำลังซื้ออยู่ต้องการเงินก้อนใหม่อยู่ช่วยกันหน่อยครม.คุณลงทุนโดยตรงไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นรัฐมนตรี
อืม
คุณก็หาทางดีให้คนอื่นบริหารจัดการคุณใส่เงินเข้าไปในกองทุน ใช่ไหม
ไอ้นี่เชียร์จริงหรือประชดเนี่ย
นำร่องเลยครับ ก็ได้ทั้งสองอย่างครับถ้ามันเกิดได้จริงดีนะ มีเงินเข้าไปนะครับ
เนี่ยบ้านเมืองมันดูหมดความหวังจริงๆนะครับตอนนี้เศรษฐกิจมันโอ้โห
ครับ
มันก็เหมือนเราต้องบ่นกัน ทุกสัปดาห์แล้วมันจะไปยังไงแล้วหุ้นมีโอกาสไหมครับสัปดาห์นี้เป็นไงหุ้นเนี่ย
เออ นี่เนี่ย ก็ยืนอยู่ 1,200 จุดนิดๆนะวันศุกร์ผีเข้าดีขึ้นมา 14 จุดไม่งั้นต่ำกว่า 1,200 จุดนะครับ ก็วันศุกร์ผีเข้าแต่ยังไงก็ตามสถานการณ์ ในปีนี้ก็ดูดิเขาปรับลดลงมา200กว่าจุดนะโบรกเกอร์แทบจะทุกสำนักที่ยังไม่ปรับก็เตรียมปรับนะครับมองโลกสวยเนี่ย มันไม่หมดแล้วมันสูญพันธุ์หมดแล้วคนที่มองโลกสวยตอนนี้เหลืออยู่กับคนที่มองโลกแห่งความจริงอยู่ในโลกแห่งความจริงและเป็นความจริงที่เลวร้าย ก็ฟังรัฐบาลพูด สวยๆมองโลกสวยก็จำไว้นะครับคนที่มองโลกสวยกำลังสูญพันธุ์ไป ถ้าเราเชื่อเขาเราจะสูญพันธุ์ตามนะ
กำลังซื้อในตลาดที่มาจากนักลงทุนเนี่ยตอนนี้ต้องเรียกว่าแทบไม่มีเลยทุกคนติดหุ้นที่ฝรั่งเทขายออกหมด
อย่าเชื่อมาก โอ้โหมี แล้วฝรั่งก็ยังไม่เลิกขายนะ ปีนี้ไม่รู้จะขายเป็นแสนล้านหรือเปล่า นี่นะครับ2 เดือนกว่า 23,000 ล้านเข้าไปแล้ว
ปี68 เนี่ยนะ
เฉลี่ยเดือนเลย ครับ ก็เท่ากับเฉลี่ยขายเดือนละหมื่นล้าน และท่ามกลางกำลังซื้อไม่มีอ่ะ นะขายมาใครจะไปรับอ่ะหุ้นมันก็ลงไปเรื่อย
ครับ
ถ้าปีนี้เราเฉลี่ยนะฝรั่งขายเดือนละหมื่นล้าน แล้วหุ้นโดน หมื่นล้านก็ปีนี้อีก120,000ก็เท่ากับว่า3 ปีนี้นะ2566 67 68ประมาณ500,000 ล้านครับ ไหวเลยครับ ตลาดหุ้นจะอยู่ไหวอ่ะ
แล้วตอนนี้เงินฝรั่งเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับพี่
นะที่บอกว่าอาจจะ 1,200 จุดอะไรนะฮะ
เงินฝรั่งตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ได้เงินที่ลงทุน
โอ้ยอย่าไปคิดเลยครับหลายล้านล้านครับ หลายล้านล้านบาทครับถ้าคำนวณเขาลงทุน 25% นะถือหุ้นอยู่ 25% ก็โอ้ 4-5 ล้านล้านบาทครับงั้นอย่าไปบอกว่าเขาจะหมดแรงขายไม่มีทางหรอกครับโอ้ยฝรั่งขายเยอะแล้วไม่ขายแล้ว
ขายได้เรื่อยๆ ขายได้เรื่อยๆ
โอ้โธ่ อีกเยอะขายจนตลาดหุ้นพังอ่ะถ้าเขาจะขายหมดนะล้างพอร์ตพังเลยนะครับ
ถ้าพังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็คนที่ชั้นกลาง คนเศรษฐีบริษัทจดทะเบียนอะไรเนี่ยไปหมดครับเซ็นหมดเซ็นหมดหนัก
เสร็จหมด จำ
นะคือเมื่อคือ
ที่คุณทักษิณไปโว ไว้ กับ สื่อที่ทำงานเกี่ยวเรื่องตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันโอ้โห วันนี้เนี่ย
โอคีโม
นักข่าวควรเจอหน้าทักษิณควรจะถามหน่อยนะ ว่าที่ไปโวไว้วันก่อนเนี่ยเป็นไง
อืม เออ ก็ระวัง ถามระวังลองถูกถองนะ
ครับ
ถามไม่เข้าหูเดี๋ยวถูกถอง <laughs> แกยิ่งอารมณ์ร้อนอยู่
<laughs> ครับ
<laughs> ครับ
ได้ครับพี่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ
ครับสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ ครับมาให้ข้อมูลสวัสดีครับพี่ท่านผู้ชมครับ เหนื่อยหมดนะครับ ตอนนี้คนทำธุรกิจ ทุกแขนงทุกสาขาอาชีพนะครับ มันไม่รู้จะเอาอะไร มาเป็นปัจจัยในการฟื้นฟูโอ้โหนายกบอกว่า อ่ะผลักดัน GDP นะไตรมาสแรกให้ขึ้นมา โอ้แล้วมาบอกเอาท้ายไตรมาส ทำไมไม่คิด ตั้งแต่ต้น แน่นอนเราเข้าใจได้ เพราะ เรามีนายกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แม้แต่การแต่งตัว ของตัวเองสำหรับวันนี้ลาละครับสวัสดีครับ